สวัสดีครับทุกคนครับ โอ เยส นะครับนี่ตามคำเรียกร้องนะฮะมีน้องคนหนึ่ง บอกว่าอยากดูคลิปตามหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะฮะ ตอนนี้ถึงสถานีนะฮะไปครับ นี่นะฮะ สถานีนี้นะครับที่ผมจะต้องมาต่อแล้วก็ที่เขายิงกันตรงนี้เลยนะครับ ผมรู้แล้ววันนี้มันมาต่อคิวอะไรอีกสักอย่างนะฮะแล้วเราก็เดินมาถึงที่ StockX นะไอ street ทุกคนจะรู้จักดีนะฮะกับแอป StockX ผมไม่รู้ว่าจะเหลือให้เราหรือเปล่านะครับไปครับนี่ครับด้านหน้านี้ครับ กว่าจะถึงเราอีกก็ประมาณสัก เกือบร้อยคิวนะ สวัสดีครับทุกคนครับ โอ เยส นะครับ เจอกันอีกแล้วครับวันนี้ตามคำเรียกร้องนะฮะมีน้องคนหนึ่ง บอกว่าอยากดูคลิปตามหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะฮะผมไม่มีอะไรมากนะครับผม ที่จะตามหาก็คือมีแค่รองเท้าอย่างเดียวนะฮะพอดีวันนี้มันมี รองเท้าออกใหม่หนึ่งรุ่นนะฮะ Yeezy เจ็ดร้อยครับรุ่นนี้ครับนี่ รุ่นนี้นะฮะ ผมยังไม่เคยมีนะครับรุ่นนี้ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะเปิดให้จองในเว็บนะ ตอนเจ็ดโมงเช้าฮะแต่ผมไม่ชอบในการจองในเว็บมันไม่ได้คลิปนะฮะมันไม่ได้คลิป ผมก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวไป ลองไปต่อคิวซิว่าแล้วไปดูตามช็อปอ่ะมันก็ยังพอมีเหลือในบาง บางครั้งนะฮะมันก็ยังพอมีเหลือ บางช็อปมันก็ยังพอมีเหลือเดี๋ยวมาดูซิว่าเราจะ ได้ไหมนะครับวันนี้ คนส่วนมากก็จะไปต่อคิว ก่อนเอ่อก่อนร้านจะเปิดนะครับต่อคิวยาวเยอะเลยนะ วันนี้ผมคงไม่ได้ต่อแล้วเขาคงไปกันหมดแล้วผมสายนะ ก็จริงๆต้องไปถึง ร้านนะประมาณสิบโมงนะฮะแต่ร้านเขาเปิดสิบเอ็ดโมง วันนี้มันสายฮะผมก็อ่ะสายก็สายก็ลองไปดูเพื่อจะ ได้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะได้รองเท้าคู่นี้มาครอบครองไหมตอนนี้ถึงสถานีนะฮะไปครับ let's go นี่นะฮะ สถานีนี้นะครับที่ผมจะต้องมาต่อแล้วก็ที่เขายิงกันตรงนี้เลยนะครับ
Slow down. No break.
ผมลืมถ่ายเลย <laughs> มัวแต่รีบวิ่งมาดูกลัวมันจะไม่ไม่ทันนะครับมา Foot Locker เขาบอกของมาพรุ่งนี้ผมก็เลยเดี๋ยวไปดู ร้านข้างๆดีกว่าผมเห็นแวบๆแล้วเมื่อกี้เดินมานะฮะ ว่าร้านไอ้ เจ ดี เนี่ยมันมี ของอยู่ แต่ว่าผมจะชอบใจหรือเปล่าแค่นั้นเองนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ผมจะได้มันไหม นี่ครับอยู่ใกล้ๆกันนี่เอง <laughs> เดินออกจากร้านโน้นปั๊บก็ออกมานี่ก็ถึงเลยนะฮะ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือย่านไทม์สแควร์นะครับ เดี๋ยวเข้าไปก่อนเดี๋ยวของหมด นี่นะ ได้มาแล้วนะทุกคน ถามว่าใส่สบายไหมผมว่าใส่ไม่ค่อยสบายนะแต่ว่าของมันต้องมี คนรัก sneaker เนี่ยต้องมีสะสมไว้ผมก็คงจะซื้อแล้วก็เอาไป ตั้งโชว์ที่บ้านแค่นั้นเองนะครับ อาจจะไม่ได้ใส่ เพราะว่ามันใส่ค่อนข้างจะไม่ค่อยสบายเท้านะแต่ถามว่าใส่ดีไหมก็ ก็นิดนึงนะฮะมันก็ไม่ถึงก็แย่นะครับมันก็ดีนะ ราคานะราคา ราคายังไม่รวม tax สองร้อยยี่สิบนะฮะรวม tax ก็ สองร้อยสามสิบเก้าเหรียญ โอเคเราได้มาแล้วนะ นี่ครับสมใจอยากครับไม่ค่อยมีเวลา คนเยอะมากในเนี้ยผมก็เลยแบบ ไม่ได้ถ่ายอะไรมากเลยนะ Thank you ออกมาแล้วคนเริ่มเยอะนะครับคนเริ่มเยอะ ก็เลยไม่ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเลยนะฮะเดี๋ยวลอง จะเดินไปตรง ถนนสามสิบสี่นะตรงเมซี่ เดี๋ยวผมให้ดูคนรอไลน์ซื้อรองเท้ากันนะ มันเอามาขาย resale กันแน่เลยเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันจะพวกพวกไอ้มืดเนี่ยมันจะไปต่อ วันที่รองเท้าออกนะมันจะไปต่อคิวซื้อกันเลยฮะ แล้วมันก็จะเอามาขายต่อเราในราคาที่ แพงกว่าเดิมหน่อย ดูครับดูพวกมันเนี่ย เห็นไหม มันจะมีเป้มีกระเป๋าแบบนี้แหละ นี่นะฮะชาว sneaker ตัวจริง เดินมาสักพักก็ถึงแล้วนะสามสิบสี่เมซี่ ที่รักของเรา นี่เป็นวันอังคารนะฮะแต่คนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ดูฮะ ก็เดี๋ยวใกล้ถึง Foot Locker ที่เดิม ของเราแล้วนะฮะ เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของผมเลยสาขานี้ เดี๋ยวเข้าไปดูซิว่า มันยังจะพอมีรุ่นอื่นให้เหลือไหม ผมอยากได้ Dunk Low นะ แต่ Dunk Low เนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันยังเหลือไหม แล้วก็ Yeezy สามห้าศูนย์ Zebra นะฮะ ลายที่เป็นแบบม้าลายอ่ะ มันออกเมื่อ ผม ไม่ได้มานะเมื่อวันก่อนนู้น ว่ามันจะมีไหม เมื่อกี้สองล้านเมื่อกี้ไม่มีนะฮะเขาบอกว่าหมด เผื่อฟุกเผื่อฟุกเราไปถามมาเล่นๆนะ ดูวัยรุ่นมาต่อคิวกันฮะ ดูวัยรุ่นมาต่อคิวกันครับ ดูวัยรุ่นมาต่อคิวครับ น่าจะเป็นพวก Dunk Low นะ มันมารอกัน โอเค ผมรู้แล้ว วันนี้มันมาต่อคิวอะไรอีกสักอย่างนะฮะ มาต่อคิว Air Force One นะฮะ X กับ Supreme นะฮะ มัน ไม่ผมไม่รู้จริงๆนะว่ารุ่นนี้ออกวันนี้หาเอ้ยพลาดได้ไง ผมก็ดูปฏิทินแล้ว ไม่มีนะ แม่งซื้อกันมาเต็มเลย เดี๋ยวผมจะไปดูนะ ที่ช็อป Supreme ที่โซโหว่ามันยัง จะพอมีเหลือให้เราไหม ถ้าพอมีเหลือผมซื้อเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวขึ้นรถไฟก่อน ทุกคนครับ ตอนนี้เรามาถึงแถวโซโหแล้วนะ ผมกำลังเดินไปที่ช็อป Supreme นะฮะ ก็ยังพอมีคนถือ เอ่อถุงรองเท้ามาซื้อกันมาคนละห้าหกคู่เต็มเลยนะ คนละสองสามถุง เราต้องรีบไปนะฮะเผื่อมันยังเหลือให้เรานะฮะ เพราะว่า รองเท้าที่ X กับ Supreme เนี่ยผมยังไม่มีเลยนะ มีแต่ Air Force One ธรรมดานะ Air Force One ที่ X กับ Supreme เนี่ยยังไม่ได้ซื้อนะ ไหนๆก็มีโอกาสแล้ว จะได้ไปซื้อเลย ไปครับ ผมไม่รู้ว่าจะเหลือให้เราหรือเปล่านะครับ มาช้าแล้ว ไปครับนี่ครับด้านหน้านี่ครับ โอ้ ดูครับ ยาวมากๆอีก กว่าจะถึงเราอีกก็ประมาณสัก เกือบร้อยคิวนะ <laughs> ดูแล้ว เพราะว่ามันต้อง ตรงนี้หัวมุมตรงนี้เราก็เลี้ยวไปตรงนี้หน่อยนะฮะแต่จริงๆแล้ว Supreme ก็คืออันนี้นะเนี่ย แต่ตรงนี้ด้านหลังนะครับ อ๋อขอให้เหลือให้เราสักหนึ่งคู่ก็ยังดีนะครับ อุตส่าห์เดินมาเหนื่อย เดี๋ยวรอกันต่อไปดูซิว่าเราจะรอ กี่นาทีนะครับ แล้วก็มาดูกันซิว่าผมจะได้ไหม ตอนนี้ บ่ายโมงตรงนะครับ ดูซิว่าผมจะรอนานแค่ไหน ทุกคนครับ เมื่อกี้ผมถามเขาแล้ว ว่าส่วนมากเขามารับของกันนะ เขาจองทางออนไลน์กันหมด <laughs> ผมเดี๋ยวลองไปเสี่ยงดวงเอานะฮะ ว่าผมจะได้ไหม ตอนนี้ผมรอมาสามสิบนาทีนะ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ กำลังจะถึงมุมตึกนี้แล้วครับ แล้วก็ดูลายด้านหลังผมนะฮะ ว่าเยอะแค่ไหน โน่นครับ เยอะมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องรอกันต่อไป มาลุ้นกันว่าผมจะได้ไหมนะครับ วันนี้ไม่แน่ใจ ต้องรอดูนะฮะ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีก อีกสิบกว่าคนก็จะถึงเราแล้วนะ ขอให้มีด้วยเถิดเพียง ต้องใช้เสกคาถาแบบนี้เลย ทุกคนครับ เข้ามาก็เศร้าเลยครับ บอกเลยเศร้ามาก เพราะว่าไม่มีแล้วนะครับ หมดเกลี้ยงเลย ผมก็เลย โอ้ ซื้อเสื้อมาเสื้อยืดมาสองตัวแล้วก็หมวกมาใบหนึ่งนะฮะ ก็ไหนๆก็มาแล้ว ก็ต้องเสียตังค์หน่อย <laughs> โอเค เดี๋ยว ผมจะกลับแล้วนะ ดูครับ ลายยังเต็มอยู่เลย ก็น่าจะเป็นเหยื่อแบบผมนะ คิดว่ายังรองเท้ายังเหลือ ไม่มีเหลือแล้วนะฮะ ดูครับ แล้วเราก็เดินมาถึงที่ StockX นะ เอ่อ สาย street ทุกคนจะรู้จักดีนะฮะ กับแอป StockX นะ เอาไว้ซื้อขายพวก เอ่อ ของ High End ลอง sneaker เสื้ออะไรพวกนี้นะฮะ มีทุกอย่างนะครับ ถ้าอยากได้ลองไปโหลดดูนะฮะ แอป StockX คือถ้าใครจะขายก็เอาสินค้ามาเอามาทิ้งไว้ที่นี่นะครับ เขาให้ลงขายในแอปนะฮะ พอขายได้ก็เอาสินค้ามาทิ้งไว้ที่นี่นะครับ เพื่อจะให้ StockX ตรวจสอบก่อนว่าเป็นของแท้หรือเปล่านะฮะ ถ้าของแท้เขาก็จะติด เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เหรียญกลมๆนะฮะ มันมีเขาเรียกอะไรวะ จี้ อะไรสักอย่าง <laughs> เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกัน เนี่ยแบบเนี้ยนะฮะ อ่า ติดแบบเนี้ยไปให้นะฮะ การันตีว่าที่ลูกค้าซื้อเนี่ยแท้แน่นอนนะฮะ เขาก็จะมีเป็นแบบนี้ไปให้โลโก้ StockX ติดไปให้ทุกทุกอันที่ซื้อเลยนะฮะ โอเคเดินต่อครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะว่าผมได้อะไรมาบ้างนะครับ ที่ว่าจะแจกนะ ผมยังคิดอะไรไม่ออกเลยเดี๋ยวรอคลิปหน้าแล้วกัน เนาะ เดี๋ยวค่อยแจกแล้วกันนะครับหมวก Supreme นะฮะ หมวก Supreme เสื้อเสื้อยืด Supreme มาสองตัว นี่ครับ เจ้า Yeezy เจ็ดร้อยนะฮะ นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ ก็จะมี เจ็ดร้อยเขียนตรงนี้ฮะ ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆผ้าผ้าล่มหรือเปล่าเขาเรียกผ้าล่มหรือผ้าอะไร ถามว่าจริงๆแล้วผมชอบไหมผมไม่ค่อยชอบนะผมว่ามัน มันใส่ไม่ค่อยสบายนะนี้ก็ จะเป็นเจ็ดร้อยแต่ว่าแบบ เขียนกลับ กลับแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ด้านในไม่มีอะไรนะฮะ ด้านในไม่มีเขียนอะไรนะครับ โอเคถือว่าภารกิจนี้สำเร็จนะ อยากได้ Air Force One Supreme มากๆนะแต่ว่าไม่ทันเราก็พยายามแล้วนะ จริงๆแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำนะไปรู้ตอนที่ไปซื้อรองเท้าไปถามเขา ก็พลาดไปนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ผมจะทำคลิป วันที่หนึ่งพฤษภานี้นะฮะ รองเท้าจะออกเยอะมากๆนะครับ หลายรุ่นมากๆโดยเฉพาะดังโลนะฮะออกเยอะมากๆเดี๋ยวเราจะไปต่อคิวซื้อกันนะครับ ดูซิว่าผมจะได้ไหมในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ